ธุรกิจของคุณมีการปรับตัวแล้วหรือยังคะ ไม่ว่าสินค้าของเราจะเป็นอะไร ธุรกิจของเราจะเป็นอะไรนะคะ การบริการของเราจะเป็นอะไร เราต้องปรับตัวค่ะ ไม่ต้องรอให้คนอื่นมาบอกว่าเราจะต้องปรับยังไง เราต้องปรับของเราเองนะคะ เราลองไปดูสิคะ องค์กรของเรา บริษัทของเรา โรงงานของเรา ธุรกิจของเรา บริการของเรา สามารถปรับยังไงได้บ้างนะคะ วันนี้พี่คิมมี2เคสมาเล่าให้ฟังที่เจ้าใหญ่นะคะ ยักษ์ใหญ่มีการปรับตัวเลย อันแรกเลยคือ ยาน้ำแก้ไอตาเสือดาว วันนี้นะคะ ยาน้ำแก้ไอตาเสือดาว ได้มีการปรับตัว คือการเพิ่มสินค้าใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งกลุ่มก็คือแอลกอฮอล์ค่ะ เป็นแอลกอฮอล์น้ำค่ะ ที่ยาน้ำแก้ไอตาเสือดาวนะคะ ได้เพิ่มผลิตภัณฑ์ขึ้นมานะคะ ได้มีการปรับตัวฉวยจังหวะช่วงนี้ที่ทุกคนต้องการแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะ ฉะนั้นยาแก้ไอ นะคะก็เลยปรับตัวเองค่ะ ตาเสือดาวได้มีการปรับตัวเองเพิ่มผลิตภัณฑ์ใหม่อันนึงที่อยู่ใน in trend ตอนนี้นะคะ ก็คือเอาแอลกอฮอล์ค่ะ มาบรรจุขายเป็นขวดนะคะ ซึ่งสามารถขายได้ดีมากนะคะ เพราะอะไรถึงขายได้ดี เพราะว่าชื่อยี่ห้อตาเสือดาวเป็นที่นิยมเป็นที่รู้จักอยู่แล้วนะคะ เวลามาขายแอลกอฮอล์ก็เป็นที่รู้จักได้ด้วย แล้วเขาก็เชื่อมั่นด้วยนะคะว่าแบรนด์นี้มีอยู่จริง แล้วก็แบรนด์นี้เป็นของดีจริง ๆนะคะ นี่คือยักษ์ใหญ่ที่มีการปรับตัวแล้วนะคะ อันที่สองอีกเจ้าหนึ่งที่ใหญ่มากแล้วก็ปรับตัวก็คือ Tesco Lotus นั่นเองนะคะ Tesco Lotus เป็นห้างสรรพสินค้านะคะที่ใหญ่ใช่ไหมคะที่คนไปซื้อของนะคะ แต่ในช่วงภาวะแบบนี้คนก็ไม่ค่อยเดินเท่าไหร่นะคะ หรือเดินแล้วก็น้อยลงใช่ไหมคะ ดังนั้นเขามีการปรับตัวค่ะ คือนำ food court ที่อยู่ในโลตัสค่ะ มาทำอาหารเป็นครัว แล้วก็สามารถส่ง Delivery ได้ เห็นไหมคะ ไม่ใช่แค่ว่าจะต้องเป็นร้านค้าอย่างเดียวนะคะ ธุรกิจใหญ่ ๆ อย่างโลตัสนะคะ เป็นห้างใหญ่ ๆ นะคะ ก็ปรับ food court ของเขาอะค่ะ มาทำ Delivery นะคะนำร้านค้าต่างๆค่ะ ที่อยู่ใน food court นะคะ ไม่ต้องปิดตัวลงเพราะลูกค้าไปเดินไปซื้อไม่ได้ใช่ไหมคะเขาก็ให้ร้านค้าต่างๆ ที่อยู่ในศูนย์การค้าของเขาที่อยู่ใน food court ของเขาอะค่ะทำอาหารแล้วโลตัสก็ประกาศออกไปนะคะทำ Delivery ได้ทำเว็บให้ทำออนไลน์ให้นะคะ เพื่อแม่ค้าที่อยู่ใน food court ต่างๆอะค่ะจะได้ทำอาหารไปขาย นี่คือ 2 ยักษ์ใหญ่ตัวอย่างนะคะ ที่กิ๊บมาเล่าให้ฟังนะคะ ทุกธุรกิจก็เปลี่ยนโลตัสเป็นห้างก็ยังมีเปลี่ยนนะคะ ยาน้ำแก้ไอตาเสือดาวที่ขายยานะคะ ก็เปลี่ยนตัวเองมีการปรับตัวเองนะคะ เพื่อฉกฉวยโอกาสในช่วงนี้ค่ะ